พอเพื่อนๆกดลิงก์โหลดด้านล่างของเรานะครับผมมันก็จะพามาในตัวแอปพลิเคชันในการโหลดนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมลิงก์โหลดด้านล่างของเราเป็นเพียงแค่ตัวแอปพลิเคชันของเกมนะครับผมไม่ใช่ตัวเกมโดยตรงนะ เราเลยต้องทำการโหลดก่อนนั่นเองนะครับผมเพื่อจะทำให้เราสามารถเลือกเกมต่างๆ ภายในตัวแอปพลิเคชันได้ มีทั้งนารูโตะ ดาบพิฆาตอสูร ดิจิมอน วันพีซ บีท จูจูสึ ไคเซน วันพันแมน คือมีเกมหลากหลายมากๆนั่นเองนะครับผม ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะฮะไปกดลิงก์โหลดด้านล่างของเราได้นะครับผม บอกเลยว่าแอปพลิเคชันนี้มีคูปองที่สามารถแลกเงินสดได้จริงๆนะครับผมทำให้พวกสายฟรีเนี่ยสามารถจำลองเป็นสายเติมได้ด้วยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าฟินแน่นอนละกันนะครับผม ซึ่งอย่างเช่นนะฮะผมอยากเลือกเล่นโปเกมอนนะครับผมก็สามารถกดดูได้ว่าเกมนี้มีกี่ภาษา เกมนี้มีแจกคูปองอะไรบ้าง และเกมนี้มีแจกรหัสโค้ดอะไรบ้างนั่นเองนะฮะเพียงแค่เพื่อนๆกดติดตั้งนะครับผมและล็อกอินเพียงใช้แค่อีเมลของเพื่อนก็สามารถเล่นเกมของ เอ็กซ์ เจ็ด Game ได้แล้วนะครับผมแค่นั้นเลยอย่างง่ายสะดวกสบายจริงๆกราบสวีดาสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer กับผม เอ็น ที Channel นะครับ เพื่อนๆก็รู้แล้วแหละว่าในเรื่องของตัวละครใหม่ได้เข้าสู่เซิร์ฟในของ เอ็กซ์ เจ็ด Game เป็นที่เรียบร้อยเลยนะฮะ ตัวละครตัวนั้นก็คือมิตสึริจังร่างอสูรนะครับผม ตัวละครตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันเลยว่าควรสุ่มหรือเปล่า แล้วเราก็จะมาดูทั้งจุดเด่นและจุดด้อยของตัวละครตัวนี้ละกันนะครับผม ก่อนจะไปเริ่มอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปอ่านในเรื่องของ skill กันก่อนละกันนะครับ ตัวละครตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวละครสาย support นะครับผมก็น่าจะไม่ได้มาหวัง damage กับมันนะ เพราะว่ามันเป็นสายช่วยเหลือเพื่อนๆนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าตัวละครตัวนี้จะทำอะไรได้บ้างครับ เริ่มจาก skill ที่หนึ่งกันก่อนเลยละกันนะ skill ที่หนึ่งทำความเสียหาย สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ให้กับศัตรูทั้งหมดนะฮะแต่จะเป็นการแปะ debuff ให้กับตัวละครที่ เอ ที เค สูงที่สุด หนึ่ง อันนะครับผมก็คือล็อกหัวใจนั่นเองนะครับ ก็คือในการที่ อี อาร์ ลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากโจมตีนะครับผมจะได้รับ หนึ่ง ชั้นนะฮะของความรู้สึกผิด ถ้าความรู้สึกผิดครบ ห้า ชั้นเมื่อไหร่จะเข้าสู่สถานะ เอ่อภาวะจิตใจแตกสลายนั่นเองนะครับ เครื่องหมายนี้จะอยู่ได้ สี่ turn และไม่สามารถถูกขับออกได้ ซึ่งเอ่อความรู้สึกผิดคือลด เอ ที เค แล้วก็ภาวะใจสลายคือไม่สามารถขยับได้ ซึ่งอันนี้ถือว่าโอเคไหมก็ดีนะทำให้ลดพลังสูงสุดคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ซึ่งมันจะบังคับอยู่แล้วนะฮะว่า debuff เนี้ยเนี่ยจะไปแปะใส่ตัวละครที่ เอ ที เค สูงที่สุดนะครับผมอ่า หลังจากนั้นมิทซึริเข้าสู่สภาวะนะครับผมการเสียสละนะครับ ซึ่งจะคงอยู่จนกว่าผลของ Hard Lock จะสิ้นสุดหรือ Hard Lock จะถูกทำลาย สำหรับเอฟเฟกต์ความเสียสละคืออะไรใช่ไหมฮะ ก็เป็นในเรื่องของถ้ามิทซึริมี buff นี้อยู่ เธอจะไม่ตายนะครับผม เออ ไม่ตาย เครื่องหมายนี้จะถูกลบก็ต่อเมื่อตัวละคร Hard Lock นะครับผมถูกฆ่าตายหรือเอฟเฟกต์ buff หมด ซึ่งถามว่าดีไหมผมบอกเลยว่าโคตรดีฮะ ซึ่งก็คือเอฟเฟกต์ล็อกหัวใจเนี่ย มันจะหมดก็ต่อเมื่อสี่ turn เลยนะ คืออยู่นานมากๆนะครับผม อืม อันนี้คือสูงสุดคือสี่ turn เลยนะฮะ ถ้าเราไม่สามารถฆ่าเป้าหมายได้ เออ แต่ถ้าฆ่าได้ไวกว่านั้นก็ buff นี้ก็จะหายไปนะครับ ซึ่งถ้าเรา speed ช้ากว่าเป้าหมาย เราโดนเซนทิสึปาดเลย อาจจะตายเลยก็ได้หรือเปล่า เออ อันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าผมรู้สึกว่าถ้ามันไม่มีการตายเนี่ย เอฟเฟกต์นี้คือไร้ประโยชน์เลยนะ เพราะว่ามันต้องออก skill ก่อนนั่นเองนะครับผม เออ แต่ดีนะไม่มีเปอร์เซ็นต์ครับ คือถ้าเรา skill เนี่ย ยังไงเอฟเฟกต์นี้ใช้งานได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ trigger ขึ้นมานะครับ อืม ซึ่งสำหรับผมก็ถือว่าโอเคนะ แต่ข้อเสียของมันเลยถ้าไม่ได้ใช้ล่ะ เออ ถ้าโดนปาดก่อนนั่นแหละนะครับผมก็น่าจะเสียของฟรี เออ ทำนองนั้น ต่อไป passive นะครับผม เพิ่มในเรื่องของ เอ ที เค แล้วก็ เอช พี แล้วก็ในเรื่องของความเร็วนะครับ รวมถึงทุกครั้งที่เขาถูกโจมตีนะครับผมเขาจะได้รับในเรื่องของโล่นะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่เสียไปนะฮะ ซึ่งคงอยู่ สอง turn เมื่อโล่นี้ถูกลบออกนะครับผม คุณจะถูกลบในเรื่องของ debuff บนหัวได้หนึ่งอย่างนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้รับในหนึ่ง stack ของตัดขาดครับ ซึ่งก็คือเพิ่มความเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด เจ็ด ชั้นเลย รวมถึงสร้างความเสียหายจริงเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่หายไปให้กับศัตรูแบบสุ่ม เฮ้ย อันนี้ดีนะ อันนี้ผมพูดเลยนะครับว่าในเรื่องของศิลาเนี่ย น่าจะได้ใช้เรื่องของการสะท้อนแน่นอน เออ การสะท้อนน่าจะเอากลับมาใช้งานกันดีขึ้นแน่นอนนะครับ แต่มันเป็นแบบสุ่มไง ถ้าไปโจมตีใส่ตัวละครที่มันเป็นอมตะ อาจจะไร้ประโยชน์ก็ได้นะ เพราะตัวละครอมตะช่วงนี้คือเยอะมาก รวมถึงตัวละครที่แบบชุบชีวิตคือเยอะมากๆนะครับผม อายกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นเทงเงงมีอมตะใช่ไหม มุซันอย่างเงี้ยชุบชีวิตได้เรื่อยๆ เออ มันอาจจะไร้ประโยชน์หรือเปล่าครับผม อืม ซึ่งผมรู้สึกว่าแอบใช้งานจริงยากถ้าเล่นใน ห้าห้า นะฮะ เออ อาจจะใช้งานยากเลย และถ้าคุณนะครับผมเก็บ stack ในเรื่องของตัดขาดครบ เจ็ด stack เมื่อไหร่นะครับผม เขาจะฟื้นฟู เอช พี นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที และก็จะลบในเรื่องของ เอฟเฟกต์ buff ตัดขาดออกไปให้หมดนั่นเองนะครับผม โอเค คร่าวๆประมาณนี้ รวมถึงต่อไปในเรื่องของ skill ที่สองครับผม ทำความเสียหายเท่ากับ หกร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ให้กับศัตรูที่ เอ ที เค สูงที่สุดครับ และลบ เอฟเฟกต์ buff ทั้งหมดออกจากมัน หุ้ย อันนี้ดีนะ อันนี้ผมชอบเลย อันนี้ผมชอบมาก และหากเป้าหมายมีเรื่องของ เอฟเฟกต์ debuff ความรู้สึกผิดอยู่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกี่ stack ก็ตามเขาจะล้างออก และเขาก็จะแปะ debuff ใหม่เข้าไปก็คือ โอ้โห ลด เอ ที เค สูงสุดนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นเวลา สอง turn ไม่สามารถลบล้างได้ ผมบอกว่าดีมากนะครับผม เออ มันเป็นการต่อยอดจาก skill ธรรมดาเลยนะครับผมสำหรับผมถือว่าโคตรดี เพราะตอนแรกเนี่ยมันสูงสุดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่พอมาเป็น skill นี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมันล็อกหัวแน่นอนคือ เอ ที เค สูงที่สุด ซึ่งตัวละครตัวนั้นที่โดนอ่ะ ผมพูดตรงน่าจะเป็นซินอิสึครับ เออ ก็โดนแน่นอน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือโคตรเยอะนะฮะ แต่อย่างที่บอกไปทุกคน จะได้ใช้หรือเปล่า เพราะเซนอิสึมันก็แรงแต่ skill แรกไง เออ เดี๋ยวต้องมาดูว่ามันจะมีการตายให้กับตัวเองหรือเปล่า นอกจากตรงนี้เว้ย เออ เดี๋ยวมาดู passive ครับ มีหรือเปล่า เมื่อตัวละครตัวนี้อยู่ในสนามนะครับผม หลังจากกระทำนะครับผม จะฟื้นฟู สองเปอร์เซ็นต์ ของในเรื่อง เอ่อ ฮิวเลือดนะครับผม เออ คร่าวๆประมาณนี้ ให้กับพันธมิตรหรอที่พลังโจมตีสูงที่สุดนะครับผม และจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อเราโจมตีติด critical นั่นเองนะฮะ และถ้าเรานะครับผมเกิดตายไปนั่นเองครับผม เอฟเฟกต์ในเรื่องของความโศกเศร้า จะถูกใช้นะครับผมให้กับศัตรูที่พลังโจมตีสูงที่สุด ก็คือเครื่องหมายลด เอ ที เค สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม และ ดี ไอ ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้ แปด turn โอ้โห ยันจบเกมแหละ ผมพูดเลยนะครับผม น่าจะจบเกมเลย และไม่สามารถถูกลบได้ อันนี้โคตรดี อันนี้คือดีมาก หรือว่ามันต้องตายวะ ถึงจะทำให้เซอิสึมันเบา <laughs> อันนี้น่าสนใจว่ะทุกคน debuff นี้น่าสนใจเลย และประเด็นคือมันยังไม่หมดแค่นั้นไงทุกคน และมันจะสร้างความเสียหายจริงนะครับผม เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะฮะ ให้กับศัตรูทั้งหมดในสนาม เย็ดเค อันนี้น่าจะแรงครับ อันนี้โคตรดี อันนี้เป็น feel แบบว่าสะท้อนนะ แต่ไม่ใช่สะท้อนครับผม เป็นการทำ damage แบบ คือตัวเองตายปั๊บก็เหมือนแบบเป็นการลาก damage ไปด้วย แต่ถ้าอย่างที่บอกไปทุกคน มันเจอทีมที่แบบเป็นทีมแบบอมตะ มันไม่เข้าอยู่แล้วไงทุกคนใช่ปะหรือเป็นตัวละครชุบชีวิตเนี่ย มันก็ได้ประโยชน์ไป แต่ถือว่าดีไหมมันก็ดีนะ เป็นการตอดเลือดชั้นดีเหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโล่ของเซนอิสึเนี่ยจะเข้าหรือเปล่า แต่ถ้าไม่เข้านี่ผมรู้สึกว่าแอบจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะไม่งั้นอ่ะที่ดีสุดน่าจะเป็นเรื่องของ debuff ตรงนี้เว้ย ที่ลด เอ ที เค แล้วก็ลด ดี ไอ ครับ และยังไม่หมดแค่นั้นนะทุกคนนะ เป็นการที่เพิ่มพลังชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับผม ให้กับพันธมิตรฝ่ายเราด้วย เออ หรือว่ามันต้องตายวะทุกคนตัวละครตัวนี้ รวมถึงเพิ่มโล่ป้องกันในจำนวนที่เท่ากันนะครับผม เอฟเฟกต์นี้สามารถอยู่ได้สอง turn ไม่สามารถลบล้างได้ เออ หรือมันต้องตายวะเนี่ย เออ แต่อย่าตายดีกว่านะ แต่คงตายยากแหละทุกคน เพราะว่ามีเรื่องของตัวนี้แหละ Hard Rock เออ ซึ่ง skill ส่วนใหญ่ก็มีประมาณนี้แหละนะครับผม ซึ่งสำหรับผมถือว่าเป็นตัวละครที่ความสนับสนุนมันไม่ใช่ตัวสาย heal แบบจ๋าๆนะ ผมว่า heal ไม่ได้แรงเลย แต่เป็นการทำ damage ซะมากกว่านะฮะ ซึ่งตรงนี้ต้องปั้นสุดๆครับ ถ้าปั้นไม่สุดจริงๆ ผมว่าตายไวแล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมาย แต่ถ้าเราปั้นแบบดาวลุ้งแบบโหดๆแบบตึงๆเลยนะ ผมว่าน่าจะมีผลอยู่ อาจจะทำให้ตายยากขึ้น เพราะว่าเรามีสิทธิ์ได้ใช้ skill นี้ และทำให้ยืนในสนามได้นานขึ้น แล้วก็สะท้อน damage ไปเรื่อยๆในการใส่ศิลาก็ได้นะ เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าในเรื่องของ passive เนี่ยมันมีเรื่องของการที่ สร้างความเสียหายจริงแบบสุ่มให้กับเป้าหมายด้วยเมื่อโดน skill นั่นเองนะครับ อันนี้น่าสนใจสุดๆอ่ะ เออ เฟี้ยวอยู่นะ ทำไปเล่นไปนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมอ่ะจะทำคลิปรีวิวอีกทีนึงแบบเจาะลึกแล้วกันนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เจาะลึกในเรื่องของ skill ไปก่อนละกันนะ ซึ่งศิลาที่ผมจะแนะนำจริงๆใช่ไหมครับ ส่วนตัวนะตอนนี้ก็เป็นสะท้อนไปเลยครับ สะท้อนนี่คือของดีแน่นอนครับ ยังไงก็ได้ใช้ครับตัวละครตัวนี้ รวมถึงสิ่งที่น่าจะเอามาช่วยทำให้ตัวละครตัวนี้เก่งขึ้นน่าจะเป็นเรื่องของลบ debuff ครับ เพราะว่าถ้าตัวละครตัวนี้ไม่มีศิลาลบ debuff เนี่ยอาจจะโดนเคียวจูโร่แก้ทางได้ เพราะเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าเคียวจูโร่เนี่ยถ้า เอช พี มันโดนโจมตีแล้วเลือดเหลือศูนย์เนี่ยมันจะ trigger ในเรื่องของยั่วยุเป้าหมายใช่ไหมเออซึ่งไอตัวละครตัวเนี้ยมันโดนยั่วยุแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแหละ มันเลยต้องมีในเรื่องของศิลาลบ debuff ครับ และตอนนี้ก็มีเรื่องของเทงเยงเข้ามาอีก เพราะเทงเยงก็มี stun นะครับผมยังไงศิลาลบ debuff นี่ได้ใช้แน่นอนนะครับ และรวมถึงอย่างที่บอกไปเลยครับตัวละครตัวนี้ มันต้องการที่จะต้องออก skill แรกให้ได้ เพราะว่ามันต้องลิงก์กับตัวละครเป้าหมาย เพราะไม่งั้นมันจะตายไวไปเลย ซึ่งถ้าจะเอาอย่างนั้นจริงๆศิลาที่ดีสุดคือนี่ทุกคนจะมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าอัพสูงสุดนะครับผมจะลดพลังโจมตีลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งที่ผมพูดมาศิลาทั้งหมดเนี่ยผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับว่าคือศิลาอะไรจะได้ไปหาเล่นกันเนาะและอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือความเร็วกับในเรื่องของการใช้ skill อีกครั้งหนึ่งอันนี้คือต้องมีทุกตัวละครอยู่แล้วอันนี้ขอไม่พูดถึงละกันนะครับผมอันนั้นเพื่อนๆน่าจะรู้กันเนาะโอเค อันนี้จะเป็นศิลาคร่าวๆแล้วกันนะครับผมที่ผมจะแนะนำเกี่ยวกับมิโซริจังแล้วกันนะฮะซึ่งณตอนนี้ผมก็สุ่มไปประมาณ สี่หมื่น แต้มมาแหละนะครับผมเอออยู่ประมาณอันดับเก้านะซึ่งถามว่าควรจะสุ่มไหมก็อาจจะสุ่มให้เพื่อนๆดูเป็นการรีวิวแล้วกันนะครับผมถามว่าตัวละครตัวนี้ควรสุ่มไหมสำหรับผมอะถ้าควรสุ่มจริงๆควรสุ่มแบบให้โหดๆไปเลยนะอืมถึงจะเก่งนะครับผมเพราะว่าถ้าเพื่อนๆนะครับผมสุ่มแบบดาวน้อยๆอ่ะผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เว้ยมันไม่ค่อยเก่งนะอืมมันไม่ค่อยเก่งครับผมรู้สึกว่ามันอาจจะลงมาปั๊บแล้วตายไวไปเลยนะครับผมต่อให้เราจะมีเรื่องของสะท้อนก็จริงหรือว่าจะเป็นการทำ damage ก็จริงในเมื่อตัวเองตายหรือว่าจะเป็นลด เอ ที เค ก็ดีหรือว่า ดี ไอ ก็ดีแต่สุดท้ายแล้วถ้าเพื่อนๆหวังแค่ลด ดี ไอ กับลด เอ ที เค หวังได้ไหมได้หวังได้นะอืมถ้าเพื่อนๆไม่ได้สนใจเรื่องสะท้อนอ่ะไอ้เป้าหมายมันก็ไม่โดนแบบตายขนาดนั้นนะทุกคนผมกล้าพูดเลยสะท้อนก็ไม่รุนแรงแบบว่าตายทุกตัวละครหรอกเป้าหมายมันมีโล่มันมีอมตะมันมีในเรื่องของชุบชีวิตไงเออมันเลยอาจจะ ไม่ค่อยดีมากนะครับผมแต่อย่างที่บอกไปถ้าเพื่อนๆหวังในเรื่องของ debuff ลด เอ ที เค กับลด ดี ไอ ให้กับเซริสึเนี่ยดีครับอันนี้คือดีแน่นอนครับอยู่ว่าอยู่ที่ว่าเพื่อนๆอ่ะจะเอาตัวละครตัวเนี้ยมาใช้งานแบบไหนละกันนะฮะเออเพื่อนๆก็ลองคิดดูละกันนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้สำหรับผมก็น่าสุ่มแหละถ้าเรารู้สึกว่าเราจะปั้นโหดๆนะครับเอ้ยลืมดูเรื่องของอาวุธเลยอาวุธนะครับผมเสริมพลังอันนี้อุ้ยอันนี้ดีอุ้ยทุกคนนี่ผมว่าตัวละครตัวนี้มันต้องปั้นสุดจริงๆเว้ยเออเพราะว่าไอ้ Hard Lock เนี่ยมันบังคับออกจากโจมตีที่สูงที่สุดใช่ไหม ซึ่งไอ้พวกเนี้ยที่โดนก็เป็นเซริสึแน่ๆคือลด speed ลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ รวมถึงจะไม่ทำให้เป้าหมายติดคีได้เว้ยเฮ้ยอันนี้คือดีว่ะ อันนี้คือต้องอัพว่ะทุกคนผมบอกเลยว่าต้องอัพจริงๆคือมันต้องปั้นสุดๆจริงๆถึงจะโหดครับ รวมถึงอัพมาถึงเลเวลสามสิบเพิ่ม speed ขึ้น เมื่อเริ่มต่อสู้ได้รับโล่ และโดยมียุสอง turn เออ อันนี้คือเอามาแก้ทางได้เลย อันนี้ผมรู้สึกว่าถ้าโล่มันหนาจริงๆ ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยจะแก้ในสิ่งที่ผมบกพร่องได้หมดเลยที่แบบว่ากลัวมันมาตายไว เออ ถ้าเราอัพมาถึงเลเวลสามสิบอาจจะดีขึ้น รวมถึง สี่สิบ นะครับผมหลังจากตายความเสียหายรุนแรงให้นำ Hard Rock ไปใช้กับตัวละครที่ เอ ที เค สูงสุด อันนี้ก็แก้ทางที่ผมบอกไปได้เหมือนกัน เออ ก็คือต่อให้มันจะตายตั้งแต่ turn แรกอะสุดท้ายแล้ว Hard Rock ก็ยังแปะใส่เซนิสึได้ เออ อันนี้ผมว่าดีมากเลยนะ เออ นี่คือแก้ในเรื่องของที่ผมพูดมาทั้งหมดได้เลยอะและประโยชน์ไปเลยที่ผมพูดมาทั้งหมดนะฮะ ถ้าเพื่อนๆอัพสุดยังไงแม่งโคตรเก่ง เออทำนองนั้น แต่ถ้ามันไม่สุดมันก็ไม่ค่อยโหดมากสำหรับผมละกัน โอเค ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยละเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยละกันนะฮะ และเจอกันครับผม บ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.